พระเจ้าทรงจดจำทุกเสียงที่ยกขึ้นถวาย ในบทที่เจ็ด ชนเผ่าต่างๆทยอยกันเข้ามาถวายเครื่องบูชา ไม่มีการเร่ง ไม่มีการกดดัน แต่เป็นการยกถวายอย่างสมัครใจทีละเผ่า และน้ำพระทัยของพระเจ้า คือพระองค์ทรงจำชื่อได้ทุกเผ่า ทรงรับของถวายทีละรายการ ทรงให้แต่ละเสียงมีค่า โดยไม่ข้ามใครเลย ในสายตาของมนุษย์ ของถวาย สิบสอง ชุดนั้น ดูเหมือนจะเหมือนกันทั้งหมด แต่พระคัมภีร์กลับบันทึกซ้ำทีละชุด ทีละเผ่า ไม่ใช้คำว่าเหมือนกันกับเผ่าที่แล้ว ไม่ย่อ ไม่ตัด ไม่ข้าม เพราะในสายพระเนตรพระเจ้านั้น แม้เป็นของชนิดเดียวกัน แต่ใจที่ถวายก็ไม่เหมือนกัน ในบทที่แปด เล่าเรื่องการตั้งตะเกียงเจ็ดดวงไว้ตรงหน้า ให้แสงสว่างส่องไปข้างหน้าเสมอ เพราะแสงสว่างที่แท้ไม่ใช่เพื่อทำให้เราเด่น แต่เพื่อทำให้ทางข้างหน้านั้นชัด เพื่อให้ผู้อื่นเดินได้โดยไม่สะดุด พระเจ้ายังทรงกำหนดให้คนเลวี ซึ่งไม่ได้ถูกนับในกองทัพ ให้เข้ามารับใช้ภายในสถานนมัสการ ตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป เพราะในสายตาพระเจ้าการรับใช้ฝ่ายวิญญาณก็ต้องการวุฒิภาวะ และการฝึกใจเช่นเดียวกับสนามรบ ในบทสุดท้ายของตอนนี้ พระเจ้าทรงรับการถวายของเลวี ผ่านพิธีชูตัวต่อพระพักตร์ คือยกชีวิตของคนเลวีขึ้นถวาย เพื่อมอบให้พระเจ้า ไม่ใช่ยกตนเองเพื่ออวดใคร พระเจ้าทรงรับมือเปล่าที่ยอมยกให้ มากกว่ามือที่ถือของมาแต่ใจยังจับอย่างอื่นอยู่ และชื่อของคุณ พระเจ้าจำได้ ของถวายของคุณ พระองค์มองลึกไปในใจ แสงของคุณไม่ต้องสว่างกว่าใคร แค่พอให้คนข้างๆเดินต่อไปได้โดยไม่ล้ม นั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะการรับใช้ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่การยืนอยู่ต่อหน้าฝูงชน แต่คือการถูกยกขึ้นต่อพระพักตร์ และยังคงยอมก้มลงล้างเท้าให้คนข้างหลังได้เสมอ